ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้
โลกของเรามีน้ำลดลงไปทุกวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำจืดสำหรับใช้อุปโภคและบริโภค เมืองที่มีน้ำอุดมสมบูรณ์อย่างเมืองไทยกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาการขาดแคลนน้ำในระยะอันใกล้ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่มาของน้ำกันว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
น้ำ เป็นองค์ประกอบสำคัญในเซลล์ของสิ่งมีชีวิต เป็นตัวกลางของกระบวนการต่างๆในสิ่งมีชีวิต อีกทั้งยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตอย่างมากมาย เพราะในโลกของเราประกอบด้วยน้ำ3 ใน 4 ส่วน วัฏจักรของน้ำจึงนับว่ามีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก
การเกิดวัฏจักรของน้ำตามธรรมชาติ แบ่งออกเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การระเหย หมายถึง การที่น้ำในแหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล และมหาสมุทร กลายเป็นไอเมื่อได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ 2. การควบแน่น หมายถึง การที่ไอน้ำในบรรยากาศเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวในรูปของเมฆเมื่อได้รับความเย็น 3. การเกิดฝนตก หมายถึง ปรากฏการณ์ของการเกิดการรวมตัวของน้ำในอากาศ เกิดเป็นฝนตกลงสู่พื้นโลก ซึ่งส่วนใหญ่ตกลงสู่พื้นที่มหาสมุทร นอกจากนั้นตกลงมาในรูปของฝน และบางส่วนก็ซึมลงดินและไหลสู่ลงแหล่งน้ำต่างๆ 4. การรวมตัวของน้ำ หมายถึง การที่น้ำไหลรวมกันสู่แหล่งน้ำ เช่น แม่น้ำ ทะเล หรือมหาสมุทร ที่เป็นแหล่งอุปโภคและบริโภคของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต่อไป
ครับ เราได้รู้จักจุดเริ่มต้นของน้ำกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับประเภทของน้ำกันครับ
แหล่งน้ำธรรมชาติของเปลือกโลกและบนผิวโลกแบ่งออกเป็น 4 ประเภท คือ 1. แหล่งน้ำในชั้นบรรยากาศ ได้แก่สถานะไอน้ำ เช่น เมฆ หมอก สถานะเป็นของเหลว เช่น ฝน หรือน้ำค้าง และในสถานะเป็นของแข็ง ได้แก่ หิมะ และลูกเห็บ ต่อมาแหล่งน้ำที่ผิวดิน ได้แก่ น้ำในชั้นบรรยากาศที่กลั่นตัวเป็นหยดน้ำและตกลงสู่ผิวโลก เช่น ห้วย หนอง คลอง บึง เป็นต้น ต่อมาแหล่งน้ำใต้ดิน คือ น้ำที่ไหลลงผ่านชั้นหินและชั้นดินลงไปสะสมตัวอยู่ช่องระหว่างอนุภาคของชั้นหินและชั้นดิน และอย่างสุดท้ายน้ำที่เป็นสารประกอบทางเคมี ได้แก่ น้ำที่เป็นองค์ประกอบทางเคมีและเป็นองค์ประกอบของแร่ เช่น การกลั่นตัวของหินอัคนี การผุพังของแร่ เป็นต้น
น้ำมีทั้งประโยชน์และโทษและปัญหาต่างๆที่ตามมาเช่นกัน ปัญหาทางน้ำนั้นเกิดจากธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์ลงมือทำ
สำหรับประโยชน์ของน้ำนะครับ ประโยชน์ของน้ำนะครับมีมากมายหลายอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับ โดยการนำเอาไปอุปโภคบริโภค หรือการนำเอาไปใช้สอยนะครับ อย่างที่สองเลยก็คือสามารถพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเราได้นะครับ คือประเทศไทยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นภาคเกษตรกรรมนะครับ ต้องใช้น้ำในการทำการเกษตรนะครับ
ปัญหาทรัพยากรน้ำที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ปัญหาที่หนึ่งคือปัญหาการขาดแคลนน้ำหรือภัยแล้งนะคะ สาเหตุเนื่องมาจากป่าไม้ถูกทำลายเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะบริเวณป่าต้นน้ำลำธาร ฝนตกน้อยและฝนทิ้งช่วงเป็นระยะเวลานานค่ะ ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรทำให้เกษตรกรนั้นไม่มีน้ำใช้ไว้ในการทำการเกษตรค่ะ ปัญหาที่สองคือปัญหาน้ำท่วมค่ะ สาเหตุเนื่องมาจากฝนตกหนักติดต่อกันนานๆค่ะ ป่าไม้ถูกทำลายมากทำให้ไม่มีสิ่งใดช่วยดูดซับน้ำไว้ค่ะ
ปัญหาทรัพยากรน้ำที่เกิดจากมนุษย์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเกิดจากชุมชน การทำอุตสาหกรรม การทำเกษตร และปศุสัตว์ มนุษย์ใช้น้ำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน โดยน้ำทิ้งหรือน้ำเสียที่มนุษย์ปล่อยลงไปสู่แหล่งน้ำก็จะทำให้เกิดน้ำเน่าเสีย และการทำอุตสาหกรรมนะคะ โดยโรงงานปล่อยน้ำเสียหรือน้ำทิ้งลงในสู่แหล่งน้ำ โดยน้ำเสียและน้ำทิ้งเหล่านั้น เกิดการปนเปื้อนของสารของโลหะหนัก เช่น สารปรอท ตะกั่ว แคดเมียม และน้ำมัน จนทำให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำ และสะสมพิษในห่วงโซ่อาหาร และอาจเป็นอันตรายต่อเราที่นำน้ำไปใช้ในการอุปโภคและบริโภค และการทำการเกษตรและปศุสัตว์นะคะ ซึ่งเป็นอาชีพส่วนใหญ่ที่คนไทยทำกัน โดยส่วนใหญ่นะคะ เกษตรกรใช้สารเคมีในการฉีดพ่นผลผลิตของตนเอง เพื่อเพิ่มผลผลิตของตนเองให้ดียิ่งขึ้น โดยหารู้ไหมว่าสารเคมีเหล่านั้นได้ตกค้างในน้ำ ดิน และอากาศ เมื่อฝนตกลงมา ฝนก็จะชะล้างสารเคมีเหล่านั้นลงสู่แหล่งน้ำ เป็นผลให้สัตว์น้ำเกิดการตายเป็นจำนวนมาก และมีผลทำให้เราเกิดการสะสมสารเคมีในร่างกาย และอาจทำให้เกิดโรคร้ายต่างๆได้ค่ะ
เมื่อเรารู้ปัญหาแล้วนะครับ เราต้องรู้จักวิธีการป้องกันและแนวทางการแก้ไขครับ
การป้องกันมลพิษทางน้ำนะคะ สามารถทำได้หลากหลายวิธีก็คือ ไม่ทิ้งน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำบำบัดน้ำเสียขั้นต้นก่อนที่จะปล่อยลงสู่แหล่งน้ำลดหรือหลีกเลี่ยงสารเคมีที่ใช้ในการเกษตรหรือในบ้านเรือน ช่วยกันลดปริมาณการใช้น้ำใช้เท่าที่จำเป็นสำรวจลดปริมาณของเสียในโรงงานอุตสาหกรรมก่อน ที่จะปล่อยน้ำลงสู่แหล่งน้ำแล้วก็สุดท้ายสร้างจิตสำนึกในการใช้น้ำให้ทุกคนตระหนักว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไร และใช้น้ำเท่าที่จำเป็นค่ะ
เพื่อนๆรู้กันแล้วนะครับว่าทรัพยากรน้ำมีความสำคัญกับเรามาก ดังนั้นช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำกันไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้มีน้ำสะอาดใช้กันนานๆ วันนี้ผมหยดน้ำต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย